สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 7 เดือนมกราคม 2563 ค่ะนี่ค่ะ ที่นี่คือ อ่านเอาเองนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านสวนทรงรักค่ะ นี่ค่ะวิวทิวทัศน์ธรรมชาติของทุ่งนา บ้านเราค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เองตะเบียงถม อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ คุณโมนาโมคะ มาตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You explain ไหมคะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ครับ Not far from บ้านสวนทรงรักนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชม ดอกไม้สวยงาม นี่ค่ะชื่อ นี่ค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ นี่ ว้าวเขาทำสะพานให้เดิน สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สวยค่ะ อุ้ย นี่ เขาเรียกว่าทุ่ง ดอกไม้ปอเทืองค่ะ ปอเทืองนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นสีเหลือง ทั้งหมดเลยค่ะ ตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นตลาดกบนะคะ นี่ค่ะเป็นตลาด กบ เรียกชุมชน หนองใหญ่ตลาดกบค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแถวนี้ แล้วก็โอ้ขอโทษ แล้วก็รถที่กำลังวิ่งไปนู่นก็คือ ไป ฝั่งกัมพูชาค่ะฝั่งเขมรค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ โอเคเดี๋ยวขอเดินก่อนค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น มุมนี้ก็จะเดินมาทางนี้นะคะมันจะเป็นทางแยกค่ะ นี่ค่ะแยกไปทางนี้เลี้ยวขวา ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินเลี้ยวนะคะ อุ้ย อุ้ยตะเทนหล่นขอโทษค่ะทางเขาไม่ค่อยดี เราใส่ส้นสูง นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวจะพาเลี้ยวนี่ค่ะ เลี้ยวไปทางนี้ตรงนี้เป็นทางไม้ไผ่นะคะ ทางไม้ไผ่ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะถนนใหญ่ตรงนี้ก็ที่บอกเมื่อกี้นี้ก็คือจะไป ทางช่องจอมค่ะทางกัมพูชา นี่ค่ะที่นั่งฟางว้าวธรรมชาติมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมน้อยค่ะ นี่ค่ะ กระท่อมน้อย ว้าว วันนี้บ้านสวนทรงรัก พามาเดินเที่ยว นี่ไงคุณสามีนั่งแล้ว
คุณสามี
<laughs> ไม่ค่อยชัดค่ะ not clear มืด darling I don't see your face it black ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ มันย้อนแสงไง เลยมองไม่ค่อยเห็นหน้า โอเคค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ นี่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  ทางนู้นนะคะ ที่มองไปพอดีต้นไม้มันจะบังบ้านสวนทรงรัก มองไม่เห็นบ้านสวนเราเลยค่ะ บ้านสวนเราจะอยู่ประมาณแป๊บนึงต้นไม้ตรงนี้บังอยู่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม ไม่เห็นค่ะ เห็นแต่บ้านน้องสาว บ้านเราไม่เห็นค่ะ เพราะว่าต้นนี้บังหมดเลย โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ ให้ชมประมาณนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แดดแรงอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ